รู้ไหมเกียร์ออโต้อีซูซุของเราไม่ได้มีดีแค่ขับง่ายนะคะ พูดถึงอีซูซุของเรามีการเปลี่ยนเครื่องใหม่เปลี่ยนเกียร์ใหม่ใช่ไหมคะพี่หมี ตรงเนี้ยมันดีกว่าเดิมยังไงคะ
เมื่อก่อนของอีซูซุเราเป็นเครื่อง 1.9 แล้วก็เกียร์อัตโนมัติ
ค่ะ
6 สปีดเนาะ ตัวนี้ก็คือมีเป็นเครื่อง
อ่าค่ะ
2.2 DDI Max Force
ค่ะ
จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดคือเป็นเกียร์ใหม่
อ่า
ตัวเครื่อง 2.2 ก็คือมีแรงม้าสูงสุดที่ 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่
ค่ะ
400 นิวตันเมตรนะครับ แรงบิดที่มากขึ้นกว่าเดิมแรงม้ามากขึ้นกว่าเดิม
อ่า
และก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมถึง
ค่ะ
10%เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ก็เหตุผลที่ทำ
ค่ะ
8 สปีดมาเพื่อให้มีอัตราทดที่สูงขึ้นในเกียร์ต่ำอย่างเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 มาช่วยในการออกตัวเร่งแซงที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอัตราทดที่ต่ำในเกียร์สูง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
4 5 6 ก็ทำให้รถ
อ่า
ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และยังมี overdrive 2ตำแหน่งในเกียร์ 7 เกียร์ 8 วิ่งด้วยความเร็ว100กว่าอยู่ที่เกียร์
อืม
7 เกียร์ 8 รถจะทำกินน้ำมันน้อยลง
ค่ะ
และรอบเครื่องเนี่ยจะอยู่แค่ 1,400 รอบเท่านั้นเอง
ก็คือรอบเครื่องต่ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เครื่องต่ำถูกต้องครับการกินน้ำมันเนี่ยยิ่งรอบเครื่องสูงรถก็ยิ่งกินน้ำมันยิ่งซดน้ำมันถูกไหมแต่ของอีซูซุเราทำมาขณะวิ่งความเร็วที่100กว่านะ
อ่า ค่ะ
มาพิสูจน์ได้เลยครับกับรถอีซูซุของเราก็คือรอบจะอยู่ที่ 1,400 ถึง 1,500 รอบเองนั่นคือเหตุผลที่ทำให้รถอีซูซุประหยัดน้ำมัน
แล้วถ้าลูกค้าสงสัยในเรื่องค่าบำรุงรักษาอย่างเงี้ยค่ะของเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้อย่างเงี้ยค่ะพี่หมีมันมีความแตกต่างกันไหมคะหรือว่ามันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคก็เป็นคำถามที่ดีเลยลูกค้าหลายคนกำลังลังเลระหว่างเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เนาะเอาถ้าเป็นค่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
maintenance เลยครับเกียร์ออโต้เราถูกกว่าซึ่งท่านดูจากตารางเลยนะอันนี้คือผมไปเช็คจากตารางตัวเลขจริงๆเลยรวมทั้งน้ำมันรถก็จะกินน้อยกว่าเกียร์ธรรมดาด้วย
อ่า ประหยัดกว่าเกียร์ธรรมดาอีก
ถูกต้องเพราะเกียร์ออโต้เมติกมี8 สปีดไงครับการทดเกียร์น่ะมันมีการทดเกียร์ที่ตรงและแม่นยำกว่าเกียร์ธรรมดาเราต้องคอยคำนวณรอบเองบางทีเรากดลากรอบเยอะมันก็ซดน้ำมันแล้ว
อื ม อ่าอ่าค่ะ
พวกนี้ก็จะประหยัดน้ำมันกว่าใช่ครับ
แล้วในส่วนแบบว่าของค่าใช้จ่ายอย่างเช่นพวกค่าเงินดาวน์ค่างวดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกียร์ออโต้เนี่ยมันราคาสูงกว่าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทีเนี้ย ถ้ามองถึงความคุ้มค่าระหว่างเกียร์ธรรมดาอย่างเงี้ยมันคุ้มกว่าไหมคะ
โอเคก็ในเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้
ค่ะ
ถ้าเทียบสเปคเดียวกันยกตัวอย่างเป็น4ประตูยกสูง Highlander เกรด Z แล้วกันเนาะ
อ่าอ่า ค่ะ
ระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้ในเครื่อง 2.2 นะครับซึ่งราคาเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะแพงกว่าอยู่แล้วประมาณ
ค่ะ
30,000 กว่าบาทในตัวราคารถนะครับตัวนี้
อ่าอ่าใช่ ค่ะ
ถ้าเราใช้เงินดาวน์ออกรถที่คำนวณมาเลยเนี่ยมันก็จะแพงกว่าอยู่ประมาณในเกรด Z อยู่ประมาณ
อ่า
9,000 แต่เกียร์ออโต้
เงินดาวน์เงินดาวน์ใช่ไหมคะ
จะใช้เงินสูงกว่าประมาณ 9,000 แล้วก็ค่างวดแพงกว่าอยู่ประมาณ
ค่ะ
600 ในเกียร์ออโต้
อืม
แต่อย่างที่ผมบอกอะไรหลายๆอย่างหลังจากรับรถไปแล้วไม่ว่าการบำรุงรักษา
อ่า
maintenance
ค่ะ
โดยรวมต่อปีเกียร์ออโต้เราถูกกว่าหลายพันบาท
ค่ะ อ่าก็คือจะประหยัดกว่า
พวกนี้ ถูกต้องการประหยัดน้ำมันเหมือนกันยิ่งลูกค้าขับบ่อยๆอย่างนี้เกียร์ออโต้ ก็ประหยัดน้ำมันกว่า ซึ่งถ้าเอาโดยรวมปีต่อปีแล้วเนี่ยเกียร์ automatic ใน 2.2 คุ้มค่ากว่า
ก็คือคุ้มค่ามากกว่าอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ตัวนี้
แล้วสมมุติว่าลูกค้าที่เขาเคยขับแต่เกียร์ธรรมดามาอย่างเงี้ยพี่หมีแล้ว
จ้ะ
ยังไม่เคยขับเกียร์ออโต้
อือฮึ
เรา มีคำแนะนำไหมคะว่าแบบว่ามัน
โอเค
จะขับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคำถามนี้ก็มีลูกค้าหลายคนสงสัยเหมือนกันนะบางทีขับเกียร์ธรรมดามาทั้งชีวิตเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วอยากจะซื้อเกียร์ออโต้ขับ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันจะขับยากกว่าไหมหรือขับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
อ่า ค่ะ
โดยปกติเกียร์ automatic ครับก็คือออกแบบมาให้ขับง่ายอยู่แล้วเราแค่สตาร์ทแล้วก็เหยียบคันเร่งแตะเบรกอย่างเดียว ไม่ต้องไปเหยียบคลัตช์ไม่ต้องคอยเปลี่ยนเกียร์จริงๆแล้วครับก็เรื่องความเคยชินดีกว่า ลูกค้าหลายคนอาจจะกังวล
อ่าอ่า
แต่ยังไงถ้ากังวลยังไงก็อยากให้มาทดลองขับ ถ้าทดลองขับเกียร์ออโต้กับอีซูซุแล้ว อาจจะลืมเกียร์ธรรมดาไปเลยก็ได้ ไม่อยากจับอีกเพราะว่าข้อดีมันมีเยอะ
ก็คือเรามีลูกเล่นอะไรให้เนาะไม่ว่าจะเป็นตรงตัวเกียร์แล้วก็
ถูกต้องตัวเกียร์ อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะใช่ค่ะ
ลูกค้าหลายคนขับเกียร์ออโต้แต่ยังอยากสนุกเหมือนเกียร์ธรรมดาอยู่อีซูซุเราก็ทำได้ในทุกรุ่นเลยด้วยนะ
อ่า ค่ะ
สามารถตบเข้าหาตัวแล้วเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ได้ และยิ่งในตัวเกียร์
ค่ะ
M ก็จะมี paddle shift แน่รถสปอร์ตเลยเปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนกัน
อ่า ค่ะ
ขับสนุกประหยัดน้ำมัน
ค่ะ
ขับ smooth ก็โดยรวมถือว่า
ค่ะ
ง่ายๆว่าลูกค้าจะต้องติดใจแน่นอนถ้ามาทดลองขับ
ก็พูดง่ายๆเลยเกียร์ออโต้ของเรานะคะก็ขับออกตัวได้ดีขึ้นขับ smooth มากขึ้นนุ่มนวลขึ้นนะคะประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ค่า
อืม อ่า อืม
maintenance ก็ถูกกว่าเกียร์ธรรมดา
ถูกกว่า ก็ข้อมูลทั้งหมดที่เราพูดกันเนาะวันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเลือกตัดสินใจระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้จริงๆแล้วก็อยู่ที่ความสะดวกแต่ถ้าเป็นไปได้เกียร์ออโต้เราก็หลายๆอย่างมันดีกว่าเกียร์ธรรมดาจริงๆนะครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่ยังลังเลอยู่ว่าแบบเอ๊ะมันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่โชว์รูมอีซูซุลำปางได้ทุกสาขาเลยนะคะ
อืม ใช่ มาทดลองขับดูนะว่ามันดีจริงไหมออกตัวจริงไหมเร่งแซงดีไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วประหยัดน้ำมันกว่าเดิมจริงหรือเปล่าเราก็มาพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองดีกว่าได้ที่อีซูซุลำปาง
ค่ะ ค่ะ